สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสนะคะ นู่นหมอกนะคะ ก็เดินไปนี่แหละค่ะ เนาะ พระไม่มานะคะ ต้องเดิน เดินไปบ้านยายอุ่น เดินไปบ้านยายอุ่นนะคะ ออกกำลังกายไปเนาะ <coughs> เดินไปบ้านยายอุ่นนะคะ ไปใส่บาตรเนาะ ไปทำบุญตักบาตรด้วยกันนะคะ ตั้งกล้องว่าจะกี่นาทีเนาะนะคะ ไป สวัสดีสามท่านนะคะ ก็มาใกล้จะถึงบ้านยายอุ่นแล้วนะคะ มาใส่บาตรเนาะ เรามาทำบุญตักบาตรด้วยกันนะคะ <coughs> มอเตอร์ไซค์ก็เสียยังไม่ได้ซ่อมนะคะ ใกล้จะถึงบ้านยายอุ่นแล้ว ยายอุ่นพระไปแล้วบอ บอ พระยังไม่มานะคะ มาถึงแล้วนะคะ มาถึงบ้านยายอุ่นก็เดินจากร้านมาถึงบ้านยายอุ่นก็ 3 นาทีนะคะ มาถึงแล้ว สวัสดีค่ะยายอุ่น
เออ สวัสดีจ้า เออ
นาน
เอาใส่บาตรก่อน
ยายก็เจ้าของใส่บาตรนะคะ ป้าคำใสก็มี วันนี้ก็มีขนุนนะคะ มีหมากขนุนใส่บาตรข้าวด้วย วันนี้มาทำบุญด้วยกันนะวะ นะคะ วันพุธนะคะ วันนี้เป็นวันพุธ ก็รอพระอยู่เนาะ นี่ค่ะ ยายอุ่นก็จัดของนะคะ ยายอุ่นมีนมเปรี้ยว
เออ
กี่องค์ เออ
คือว่าสององค์เนาะ
ฮะ
ของผู้หลวงมาไปแล้วนะ
บ่
ไปปฏิบัติธรรมที่นู้น
ภูหลวงไปแล้วนะคะ อาจารย์สมบัติเนาะ อาจารย์สมบัติไปแล้วนะคะ ก็เหลืออาจารย์บุญมานะคะ ครูบานินเนาะ โอ้ ไปปฏิบัติธรรมแล้วนะคะ
โอ้ย ยุงว่าหลายค่ะ เท่าไรถูกเลย
ใส่หมากขนุน
เอาไปแล้วบอกกันเอาเสื้อไปเลยนะ
ฮะ
เอาไปแล้วบอกมันก็เอาเสื้อไปเลย
โอ้เหรอ เดี๋ยวพระมาก่อนจังเอามายกใส่ เดี๋ยวนั่งก่อน แม่พีก็มาแล้วนะคะ แม่พีก็มาแล้วนะคะ อ้าว 15 ท่านนะคะ ก็สาธุก่อนนะ ไม่ได้ไปกับเขาบ่
ไปไหน
ไปจำปาดง ก็สาธุก่อนนะคะ ไลฟ์สดอยู่ค่ะ
ไปกับใคร
ก็สาธุ สาธุ ข้าพเจ้าทำบุญวันนี้ขอให้บุญหนุนนำนะคะ จำไม่ได้ ถ้าไม่จุดเนาะ
คำของอันนางวิสาขา ทำไมนางวิสาขามหานิกา
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เก่งเพิ่นไม่ได้มา หื่นได้ฝนโนดหื่นฝนบ่
ก็นี่นะคะ มารวมตัวที่กระท่อมยายอุ่นเก่า
<laughs> พระไม่ไป
แม่ใสก็ต้องมาใส่บาตรที่นี่นะคะ เพราะว่าพระไปไม่ถึงเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้
เขา
มีคนใส่บาตรเนาะ คนน้อยเขาไปอยู่จำปาดงกันหมดแล้วนะ
ค่ะ
ก็เลยต้องรีบมาอยู่ที่นี่
ก็พระบอกว่า แม่คำใสหายแล้วไม่มีใครเลย
โอ้ แม่
ก็เลยไม่รู้ว่าวันไหนอันป้าคำใสจะอยู่ ก็เลยถ้าอยู่ก็มารวมกันตรงนี้นะคะ เนาะ
ก็เลยตัดสินใจฮอดกระท่อมยายอุ่นแล้วก็กลับเมือวัดคือเก่า
จ้า
นี่ยายอุ่น
ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ
ซื้อเมื่อวานนี้
อันนี้นะแม่พี่นี่ ขนมทุเรียนนะคะเนาะ นี่
โอ้ ขนมทุเรียนเนาะ
เออ ได้ขนมทุเรียน โอ้โห ดีมากเลย ก็
บอก พระก็คำมีแน่นอน คำบางเด้อพัด
พนม
เอ็ดมาสิ เอาขนมมาสี่ พมาห้า
คง
ไปหมดแล้ว
คงศักดิ์นะคะ หัวใจบวกๆ นะคะ
อาจารย์สมบัติไป
ก็ภาษาอังกฤษ หัวใจ
เอา
สวัสดีค่ะ ภาษาญี่ปุ่นนะคะ ภาษาญี่ปุ่นเนาะ ภาษาญี่ปุ่นก็มีตุ๊กตาสามตัว หัวใจติดหน้าติดตานะคะ
คนไปหมดว่าทั้ง
โอ้ พระอาจารย์สมบัติไปปฏิบัติธรรม
นพศร
แสดงว่าเหลือเท่า
จันรุ่นนะคะ หัวใจบวกบวก จันยา อิทธิชโย สวัสดียามเช้าค่ะ ป้าคำใส ตื่นแต่เช้าเลยนะคะ นัดกับลุงหมวดไว้เหรอ ไม่ค่ะ ไม่ได้นัดค่ะ ตื่นพร้อมกันเลย มีตุ๊กตาสามตัวนะคะ ก็ภาษาอังกฤษหัวใจบวกบวก คุณจันยา อิทธิชโย สว แต่งตัว แต่งตัวเช้าจัง เหมือนมารอแล้วนะคะ มารอใส่บาตรค่ะ มารอใส่บาตรเนาะ ก็ <coughs> บุญนะสมภพนะคะ หัวใจบวกบวกค่ะ อุบล นันทกิจ หัวใจบวกบวก ก็ภาษาอังกฤษนะคะ สวัสดีภาษาอังกฤษ
จับหน้า ถ่ายเอกสารไปเลย
ถ่ายอยู่จนคู่สี จับอยู่จนคู่สี
ก็เดี๋ยวมันไปนะ
หืม
ฌาปนกิจศพ
ผู้ใด
น้อม
ฮะ
ฌาปนกิจศพ
นั่นละ เพื่อเป็น
นายถิ่น
บ้านกกตูม
ถิ่นเลย
อ้าว ถิ่นโผอีนายอันนั้นละ โผอันนายดงตานั่นละ
โอ้ อันตาพ่อน้อมนั่นบ่
เออ ตาพ่อน้อมมาเลย ดูก็เคยฮ้องไอ้หิน
ทุกคน คน หกคนบ่ 120 พอดี
ลาวก็เสียแล้วเนาะ แต่ดุนละ
เอ้ย
แม่นว่าเราละตายแต่หึงแล้ว
ว่าเราโซหว่างหนึ่งนี่ หว่างเดือน
นี่ ลาวน่ะแข็งแรงได้
ตายแต่หึงแต่ปาง
ลาวตำกินตลอด
แต่ปางท้องคง
เออ ปางท้องคือก็ว่าเราละตายแล้ว
อ้าว ไม่ได้ปิดเครื่องเพิ่นบอก
แล้ว
เออ ไม่ได้แดงแล้วเนาะ คำเสียชีวิตเนาะ ก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามนะคะ ขอบคุณ